สำหรับหัวข้อเทศวันนี้ หลวงพี่จะเอาคำสอนหลวงพ่อทูลมาอ้างวันนี้ก็คือว่า วัตถุสมบัติมีเอาไว้ในโลกให้เราใช้ ไม่ใช่ให้มันใช้เรา ให้เราอาศัยเขาไม่ใช่ให้เขาอาศัยเรา อันนี้อ่ะมันเป็นคำสอนที่ลึกซึ้งมาก ทุกสิ่งในโลกนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราได้ใช้ เพื่อให้เรามีความสะดวก เพื่อให้ชีวิตเราใช้ได้ง่ายขึ้น แต่เมื่อเราใช้มันเยอะพอ เกินความพอดีอะไรเกิดขึ้น ความยึดติดเกิดขึ้น ความเคยชินเกิดขึ้น การที่ไม่มีมันแล้วอยู่ไม่ได้เกิดขึ้น ถ้าอย่างนี้เรียกว่าเราอยู่เพื่อใช้มัน หรือว่าใช้มันเพื่ออยู่ มันไม่เหมือนกัน เราควรจะใช้มันเพื่อที่เราจะอยู่ได้ แต่ตอนนี้เราอยู่เพื่อที่จะใช้มัน นึกถึงแต่ละวันแต่ละวันสิ คนที่ห่วงสวยห่วงงาม ก็ต้องซื้อเสื้อผ้า ซื้อกระเป๋า ซื้อ ซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อสะสม ผู้ชายที่อยากเท่อยากหล่อก็ต้องไปซื้อรถ ซื้อเครื่องมือแพงๆเพื่อมาอวดดีกัน ไม่ว่าจะเป็นแค่เรื่องเกี่ยวเล็กๆแค่มือถือ ก็ยังต้องเอามาอวดกัน เอามาแข่งกัน อันนี้เรียกว่าเราอยู่เพื่อใช้มัน หรือว่ามันเราใช้มันเพื่อจะอยู่ได้ ทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาในโลกนี้เขามีจุดประสงค์ เขามีเหตุผลที่เขาสร้างขึ้นมาให้เราใช้ แต่เมื่อเราใช้เยอะเกินไป ใช้จนติด ใช้จนไม่มีมันอยู่ไม่ได้ เมื่อนี้แหละ ก็รู้ซะว่าเราต้องกลับมาเกิดในโลกนี้อีกหลายภพหลายกัน อีกหลายหลายครั้งที่ต้องกลับมาเกิดในโลกนี้ แล้วก็ต้องเจอแต่ความทุกข์ ทุกข์จากการแสวงหา ทุกข์จากการรักษา ทุกข์จากการเอามันมาตีกันกับคนอื่น ทุกข์จากการไม่มีมันแล้วทรมานทำใจไม่ได้ อันนี้ไงที่อยู่ในข้อที่สองข้อที่ห้าของศีลห้า คือการโลภอยากได้นู่นอยากได้นี่ แต่ยังไม่พอได้มาแล้วเมามันอีกด้วยซ้ำ แทนที่เราจะมีมันเพื่อเอาไว้ใช้เพื่อเอาไว้อาศัย เรากลายเป็นทาสของมัน ถึงบอกไงว่าการที่เรายึดติดกับวัตถุสมบัติ มันเป็นสิ่งที่ผิด มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราหมกมุ่น ทำให้เราจิตเศร้าหมอง แล้วทำให้เราต้องกลับมาเกิดใหม่ในโลก ดังนี้เราควรจะทำยังไงล่ะ ก็จำคำสอนพระพุทธเจ้าเอาไว้ มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง วัตถุสมบัติทุกอย่างมีเอาไว้ เดี๋ยวมันก็ต้องหายไป เดี๋ยวมันก็ต้องเสื่อม เดี๋ยวมันก็ต้องเสีย เป็นเรื่องธรรมดา เราใช้มัน เราอาศัยมันเท่านั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่เห็นใจเราพึ่งมันแล้ว เราเอาใจเราไปฝากกับมัน มันให้ความสบายใจเรา มันให้ความอบอุ่นเรา มันให้ความสะดวกสบายแก่เรา เมื่อนั้นแหละ เราต้องถอยออกมาสักหนึ่งก้าว ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ เราจะอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้ คิดดูสิ ในหนังซอมบี้ หนังผีแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่โลกเขาจะพังโลกเขาจะถล่มทลายอย่างเงี้ย เมื่อไฟฟ้าหมดไปจากโลก เมื่อเงินหมดไปจากโลก เมื่อของสะดวกสบายหมดไปจากโลก พวกไหนล่ะ ตายก่อนเพื่อน พวกไหนล่ะที่นอนนอนร้องโวยวายในในตลาดนอนร้องโวยวายอยู่หน้าบ้านทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ก็พวกไหน ก็พวกคนรวย พวกคนติดสบาย พวกคนเก่ง พวกคนดัง พวกดาราทั้งหลาย เพราะเขาอยู่ด้วยความ เพ้อ อยู่ด้วยความประมาท เลยทำให้เขาอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ เมื่อมันไม่มีสิ่งเหล่านั้น แต่คนไหนล่ะที่เขาอยู่กันได้ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกบ้านนอก พวกชาวบ้านชาวนา พวกใช้ก่อสร้างทำทำงานด้วยมือของตัวเอง พวกนี้แหละไม่ว่าจะอยู่ในระบบแพงระบบ ใหม่ระบบเก่าก็อยู่ได้หมดเลย เพราะว่าเขามีฝีมือ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้จัก ให้คิดอยู่สม่ำเสมอว่าแต่ละวัตถุสมบัติที่ผ่านมือเราไป เราอาศัยมัน หรือว่ามันอาศัยเรา เราอยู่เพื่อมัน หรือว่ามันมีไว้เพื่อเรา เราต้องแยกตรงนี้ให้ชัดเจน ถ้าไม่งั้นเราจะไม่มีวันอิสระในโลกนี้ แล้วก็ต้องกลับมาโลกนี้อีกหลายครั้ง เพื่อที่จะมาสละตรงนี้อีก